พระกล้ากลางสมรให้นำไพฑูรย์ไปพบที่ตึกทำการเรือนจำชี้หน้าแล้วพูดว่า ยังไม่ตายอีกหรือไอ้ไพฑูรย์ไอ้พวกเดนคุกมันให้ฉายามึงว่าสิงโตหินหรือ แต่กูว่ามึงไม่ใช่สิงโตหินหรอกเป็นแค่สิงกินน้ำข้าวมากกว่ากระมัง ก็แล้วแต่ท่านจะเรียกในเมื่อโบราณบอกไว้ว่าชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจรตอนนี้ผมเป็นโจรก็สุดแล้วแต่ท่านจะทำผมปลงตกแล้วแต่เมื่อใดที่มีโอกาสผมจะหนีอีกคุกขังผมไม่ได้นานหรอก หลวงพ่อเดิมไม่น่ารับมึงไว้เป็นศิษย์เลยมึงก่อกรรมทำเข็ญกับชาวบ้านไว้มาก กูก็เป็นศิษย์หลวงพ่อก่อนมึงแม้ไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หลวงพ่อเป็นพระที่มีเมตตาสูงยิ่งนัก ตอนผมไปเป็นศิษย์ผมเป็นคนดีเป็นนายทหารกรมพระธรรมนูญแต่คนอย่างพวกท่านเป็นขุนนางเป็นพวกมีบรรดาศักดิ์นี่แหละที่มีส่วนทำให้ผมเป็นอาชญากร ศพแรกที่ผมยิงตายคามือก็มีบรรดาศักดิ์เป็นขุนแต่เป็นขุนเพชรไอ้ขุนประหลัดขิกไงล่ะท่าน หากหลวงพ่อไม่สอนวิชาให้ผมป่านนี้ผมคงเป็นผีด้วยน้ำมือของท่านไปแล้ว ปากดีนักเฮ้ยตบหน้ามันสี่หันมันจะได้ไม่ขึ้นเสียงกับพญาเงี่ยมลออ๋องอย่างกูอีก การตบสี่หันก็คล้ายกับการซ้อมมีหนึ่งสลบไปจนถึงสี่สลบคือการเตะถีบทุบตีให้สลบจากนั้นก็เอาน้ำสาดให้รู้สึกตัว ทำจนกว่าจะครบที่สั่ง วิธีการคือจับให้นั่งตัวตรงให้ผู้คุมมือหนักๆตบหน้าซ้ายทีขวาทีเต็มแรงหน้าหันสี่หันคือถูกตบสี่ที คุณพระกล้ากลางสมรหัวเราะชอบใจตะโกนลั่นห้อง กูมีข่าวดีมาบอกมึงไอ้ไพฑูรย์กูขอให้ทางการส่งมึงไปคุกตะลุเตาคราวนี้มึงจะหนีไปทางไหนได้มีแต่ทะเลห้อมล้อมฉลามก็ชุมแผ่นดินที่อยู่ใกล้ที่สุดก็โน่นเกาะลังกาวีของมาลายูโน่นกว่ามึงจะไปถึงก็เป็นตะคริวจมน้ำตายหรือไม่ก็ถูกฉลามฆ่าไปกิน กูขออวยพรให้มึงตายอยู่ที่นั่นอย่าได้กลับมาที่นี่อีกเลย ขอบคุณท่านอธิบดีผมเป็นโจรท่านจะทำอะไรก็ได้เป็นสิทธิ์ของท่านสำหรับผมผมทำตามที่หลวงพ่อเดิมได้สั่งสอนและให้ดื่มน้ำสาบานว่าจะไม่คิดฆ่าศิษย์สำนักเดียวกัน หลายท่านที่ท่านพลาดท่าแต่ผมก็ไม่เคยคิดจะฆ่าท่านแต่ท่านหากมีโอกาสก็คิดฆ่าผมอยู่เสมอท่านไม่กลัวผิดคำสาบานบ้างหรือ คุณพระกล้ามือไม้สั่นด้วยความโกรธลุกจากโต๊ะเดินมาที่ไพฑูรย์ซึ่งถูกใส่กุญแจมือไพร่หลังยกเท้าถีบหน้าอกเต็มแรงจนหงายไปข้างหลัง แล้วเหยียบลงบนหน้าอกคำรามเสียงกร้าว ไอ้ไพฑูรย์มึงมองดูหน้ากูให้ดีๆกูพญาเงี่ยมล่ออ๋องเว้ยหน้าที่ของกูคือปราบพวกมึงมาจับขังให้หมด